ตอนนี้เราก็เดินจิต มุ่งไปข้างหน้า เราตั้งสติดูรู้อยู่ภายใน มีการระลึกอยู่ทุกขณะที่เรากำลังนั่งอยู่ในฐาน ที่เขากำหนดเป็นฐานพระให้ในอาสนะบัวที่เรากำลังประคองอยู่ เราจากทำความเป็นคนที่มัวๆให้เป็นมนุษย์ จากมนุษย์ที่รู้เดียงสา รู้จักความเข้าใจ พัฒนาขึ้นไปสู่เทวดา จากเทวดา สร้างผลงานการกระทำที่ดีงามสู่เป็นเทพ จากเทพสู่สภาวะของการยกระดับ สู่พรหม จนถึงการละวางสู่อริยเจ้า แล้วก็วางกันไปเรื่อยๆกว่าจะถึงที่สุด ของจิต ก็คือนิพพาน การเวลาเหล่านี้ใช้ความยาวนาน ข้ามภพข้ามชาติ ธรรมะเลยต้องบำเพ็ญกันมาเป็นภพเป็นชาติ ไม่ใช่แค่ชาติเดียววันเดียว เราเรียนรู้เรื่องราวของธรรมของกรรมกันมามากมาย บางทีเราอยู่ในหัวข้อของธรรมบางครั้งเราก็ไม่รู้ว่านี่คือธรรมะ เพราะเราไม่เคยสังเกต เราไม่เคยรู้ความเป็นจริงในธรรมในบางข้อบางบท ว่าเหตุการณ์นั้นเหตุการณ์นี้เราก็ยังอยู่ในหัวข้อของเหตุในมรรคผล ของธรรมที่กำลังเรียนอยู่ถูกผิดตามเรื่องตามราว ตามวาระที่จิตเรากำลังท่องอยู่ใน วิบากหรือกระแสกรรมนั้นๆ เหมือนธรรมะเปรียบเหมือนของสูง ของสูงส่ง ประเสริฐ ความงดงามทั้งหลายที่บุคคลใดที่มีธรรมครองใจ ก็สามารถเอาอาภรณ์ประดับแห่งความงดงามแห่งธรรมเหล่านี้มาประดับอยู่ใน เรือนกายและเรือนจิตได้ ยิ่งกว่าวิมาน ทิพยสมบัติที่ชาวสวรรค์เขาครองกันด้วยซ้ำ เพราะนั้นที่พระบอกว่าคนมีธรรมอยู่ในจิต เป็นสิ่งที่สุดยอด กว่าสิ่งใดทั้งปวงในโลกนี้ คนมีธรรมก็เหมือนคนที่มีแสงสว่าง เพราะหัวข้อธรรมแต่ละบทแต่ละข้อ ก็คือตำแหน่ง จุด ที่จะพร้อมส่ง ความสว่างไสว ไปในมุมที่มืด มุมที่สลัว มุมที่บอด ให้เห็นให้รู้ให้เข้าใจได้ ธรรมเลยทำให้คนเราเนี่ยชำระจิตขึ้นมาเรื่อยๆชำระขึ้นมา ที่พระบอกว่าธรรมเนี่ยเหมือนกับของภาชนะรองรับจิตหรือจิตจะรองรับธรรมมันยังได้เลยทั้งรองรับจิตทั้งจิตรองรับ ค้ำยังประคับประคองจิตยกระดับจิต ผลักดันให้จิตนี้หลุดออกไปจากอัตตาตัวตน ก็เหมือนปรมัตถ์ที่พระเคยกล่าวไว้นานแล้วว่าขวากคว้าไว้บนดิน ให้มนุษย์ได้รู้จักกัน ก็คือธรรมนี้คือยิ่งใหญ่ เป็นบรมธรรม ที่ยิ่งใหญ่ ดินฟ้าอากาศก็เลยส่งกระแสธรรมเนี่ยสู่ ยังพิภพโลกมนุษย์ ผิวโลกเนี่ย เชื่อมต่อนานาจิตทั้งหลายที่กำลังฝักใฝ่ เพื่อจะยกระดับตัวเองกันให้พ้น ในความที่ไม่มีจบสิ้นในทุกข์ ในปัญหาในเหตุทั้งหลายที่มีคำว่า วกวนเวียนไปเวียนมา ชีวิตคนเราก็เลยเหมือนกับเจอกับหนังน้ำเน่าอยู่ตลอด ในเรื่องราวของโลภโกรธหลง เราเลยหนีไม่พ้นนะครับว่าโลภโกรธหลงอยู่ประจำเลย กี่ภพกี่ชาติเกิดทุกทีก็ต้องเจอแต่สามตัวนี้ เป็นตัวใหญ่ๆ ก็จะเป็นกรรมตัวใหญ่ที่ควบคุม มนุษย์ สรรพสัตว์ทั้งหลาย ในสามภพนี้ให้อยู่ภายใต้ของโลภโกรธหลง แม้แต่เทพเทวาอินทร์พรหมยมยักษ์ก็ยังไม่พ้นในโลภโกรธหลงเหมือนกัน แต่มนุษย์เรานี่อย่างหยาบ เห็นได้ชัดในความโลภโกรธหลง แต่มันเทพมันเทวดามันพรหมอะไรแบบนี้ก็จะปราณีต ในอารมณ์เช่นนี้ดีกว่ามนุษย์ เพราะอาศัยกับ ผลบุญที่เขาสร้างสมหล่อเลี้ยงภาวะจิต อยู่ในทิพยสมบัติ ในผลบุญผลทาน และก็กำลังบารมีบ้างที่เขาทำกันมา ที่บอกว่าทำอะไรก็ได้ไอ้นั่น ทำอะไรได้นั่นทำดีได้ดีเห็นไหมก็เหมือนกัน คิดสิ่งใดได้สิ่งนั้นตายตัว เราเลยพยายามมองมุมมองที่ดีเข้าไว้ ที่บอกว่ามองโลกในแง่ดีเข้าไว้จิตใจเราจะไม่เสีย บกพร่อง สิ่งร้ายสิ่งชั่วรอบตัวโคจรสิ่งนั้น ถ้าเราไม่คิดติดยึดเข้ามาในใจก็ไม่เกิดคำว่าพยอง หรือฝันพยอง ให้เกิดใจเรา ลุกลน คนที่กำลังศึกษาธรรม เพื่อฝึกหัด ความเป็นสมถะ ตามวิสัยที่เราขอการบูชาพระด้วยเลือดเนื้อ และชีวิต เพราะนั้นการบำเพ็ญ อันเยี่ยมยอดก็คือการบำเพ็ญอย่างถวาย กายและจิต ก็เรียกกายวาจาจิตนั่นแหละ ต่อพระพุทธองค์ในองค์รัตนตรัย กายวาจาจิต ที่เรากำลังถวายการกระทำนี้ เป็นพุทธบูชาธรรมบูชา มันเป็นอานิสงส์ที่สูงสุด ของการกระทำความดีทั้งหมด เหนือความดียิ่งกว่าดีด้วยซ้ำ ที่พระองค์ยกย่องการบำเพ็ญเพราะอะไร เพราะทำให้คนเรานี้เบาบางจากบาปกรรม หลุดจากเวรจากกรรม พ้นจากวัฏฏะสงสาร เพราะนั้นการบำเพ็ญที่เรากำลังทำตอนนี้ก็คือเรากำลังถวายการกระทำ ต่อพระพุทธองค์ เพื่อเดินจิตของเราสู่ดินแดนพุทธภูมินั่นเอง ว่ามันจะถึงอีกเมื่อไหร่ในดินแดนนี้ ที่บอกว่าใกล้ไกลแค่ไหนอยู่ที่คิด ถ้าทำจิตให้ว่างสักนิด แล้วทำบ่อยๆเข้า เมืองเราจะว่างไปทั้งเมือง จิตจะได้ครองเมือง ด้วยเสรีภาพอิสระ ปลอดจากข้าศึกและศัตรูลุกลาน เมืองนี้คือเมืองกายของเรา ยักษ์ทำยศพยกใส่ เผาเมืองเราเป็นว่าเล่น เมื่อยามโทสะโกรธ กษัตริย์ลนแท่นบัลลังก์เพราะรู้การไม่เท่าทันแห่งอารมณ์ตนเอง จิตเราก็เหมือนกษัตริย์ที่ครองบ้านครองเมือง กายของเราก็เหมือนบ้านเมืองไง ที่เราต้องปกครองการกระทำความเป็นอยู่ ในปัจจัยสี่ที่ชีวิตเราต้องหล่อเลี้ยงอยู่เสมอด้วยกายนี้ทนุถนอมบำรุง บ้านเมือง ดูแลความเป็นสุข อยู่บ่อยๆคือตรวจตรา พฤติกรรมของตนเอง พยายามทำตนเองให้เข้าระบบ ในวินัยแห่งธรรมไว้บ้าง คือข้อบังคับของธรรมที่สอนไว้ว่าพยายามทำดีพยายามมีเมตตาจิต พยายามให้อภัยพยายามโหสิกรรม อะไรแบบนี้ พยายามลดการเบียดเบียนซึ่งกันและกันแบบนี้มันเป็น ธรรมะก็มักจะตั้งข้อห้ามไว้ว่าอย่าทำอย่างนั้นอย่างนี้เหมือนศีล ในศีลห้าทั้งหลาย ที่ห้ามอย่างนู้นอย่างนี้เพราะรู้ว่ามันจะพาไปซึ่งความลำบากแห่งจิตในภายข้างหน้าเมื่อทำเข้าไปแล้ว พุทธองค์เลยท่านเล็งเห็นการไกลไงที่ได้ตั้งหัวข้อบังคับ นานาสรรพสัตว์ทั้งหลายที่บุคคลที่มีฝักใฝ่ในพุทธะ ก็คือฝักใฝ่ความเป็นผู้รู้นั่นเอง เราปฏิบัติเพื่อจะเรียนรู้ความเป็นผู้รู้ เยี่ยงพระที่ท่านรู้กัน เราไม่ได้ปฏิบัติสู่ความงมงายหรือความหลงไหล ในวิถีกรรมหรือการกระทำที่เราไม่เข้าใจว่าทำไปทำไม พุทธเป็นผู้รู้รู้แจ้ง รู้และเข้าใจ ไม่ใช่รู้แค่พูด หรืออะไรที่เราคิดกัน ที่ป้าบอกว่า คนที่สำเร็จกับคนไม่สำเร็จก็แตกต่าง คนที่บรรลุกับคนที่ยังไม่บรรลุก็แตกต่างความเข้าใจไม่เหมือนกันแล้ว มันคนละฟากคนละฝั่งกัน เมื่อเราตอนนี้เรากำลังสับสนวุ่นวายหลายๆเรื่องหลายๆราวที่ยังจบไม่ลง เรื่องราวสัญญาการกระทำยังมีอัตตามีการยึดติดอีกเยอะแยะ ในโลภโกรธหลงเนี่ยแหละจะเวียนไปทุกมุมช่องเลยเหมือนกับแต่ละช่องแต่ละช่องเรื่องราวมีเป็นพันๆช่องแต่ละเรื่องแต่ละเรื่อง โลภโกรธหลงเนี่ยจะเข้าไปควบคุมทุกช่องเลยในอัตราส่วนของอารมณ์การกระทำนึกคิด และก็ผลงานทั้งหลาย เนี่ยเราเลยต้องศึกษาไงศึกษาจิตของเราเข้าไปอีกศึกษาเข้าไปทำยังไงจิตเราสงบ มันรบกวนในจิตเราไม่หยุดเห็นไหม ที่ป้าบอกว่ามันชวนอยู่ตลอดเวลาเนี่ยชวนคิดชวนพูดชวนคิดชวนถามชวนสงสัยชวนลังเลชวนวิตกวิจารอุปทานไปหมด มันชวนจนได้กรรมไม่หยุดแหละวันๆอย่าให้นั่งนิ่งไปเด็ดขาดนี่คืออารมณ์กรรม เนี่ยถ้าบอกว่าไม่ต้องดูตรงไหนให้ไกลเห็นไหม สิ่งใกล้ตัวของเรายังเห็นอยู่ ที่ป้าบอกว่าเราจะคบใครที่ซื่อสัตย์กับเราได้บ้าง ขนาดตัวเรายังไม่ซื่อสัตย์ต่อตัวเราเลยเห็นไหมอารมณ์มันอยู่กับเรามาตั้งกี่ภพกี่ชาติแล้วแต่ชาติแรกถึงวันนี้อารมณ์มันก็เลยยังไม่ซื่อสัตย์กับเราเลยเห็นไหมชวนให้เราได้เรื่องได้ราวเหมือนกัน อารมณ์หลายๆอารมณ์ดีๆก็ชวนให้เราเป็นเรื่องเป็นราวดีๆนั่นนะชวนให้เราพูดถูกต้องมั่งพูดผิดมั่งเห็นไหม เทพบอกว่าเห็นไหมเราจะคบใครได้ที่ซื่อสัตย์ต่อตัวเราในเมื่ออารมณ์เรายังไม่ซื่อสัตย์ต่อตัวเองเห็นไหม เราเลยต้องศึกษาธรรมะพุทธองค์ที่เป็นสัจธรรม สัจจะคือความจริงสิ่งไม่หลอกลวง หาได้จากพุทธ สรณะธรรมชาติ นี่แหละคือเป้าหมายที่เราต้องกระทำให้ชัดขึ้น ดีเราไปนั่งในเมืองรกรุงรังมากมายด้วยเรื่องราว เยอะแยะไปหมดจิตเรายังไม่แข็งแรงพอก็เลยโดนเบียดเบียนกับ แทรกซ้อนอะไรไปนะหรือความเป็นเจ้าของของเรามันเต็มไปหมด นี่บ้านของเรานี่ของของเรานี่ก็ของเราเต็มไปหมดตัวของเรา อะไรก็ของเราไปหมดทีนี้ความเป็นของเราของเรามันเลยหนัก เราเลยต้องแบกเหมือนคนบ้าหอบฟางทำไมก็ต้องบอกว่า คนบ้าหอบฟาง เพราะไร้สาระไงฟางมันมีประโยชน์อะไรได้เท่าไหร่ ติดไฟเร็วง่ายด้วยจุดปุ๊บปั๊บติดเร็ว คือเหมือนเราแบกของไร้สาระอยู่วันๆทั้งที่รู้อยู่แล้วว่ามันเอาไปไม่ได้ มีใครบ้างพาสมบัติข้ามภพข้ามชาติกันมาได้ มีแต่อย่างเดียวสมบัติชนิดหนึ่งที่พาได้คือสมบัติบุญและบารมีและก็กรรมเท่านั้นที่พาจิตติดตลอดกาลมาแต่ถ้าอัตตาตัวตนในประเภทรูปลักษณ์ภายนอกวัตถุธาตุทั้งสิ้นทั้งปวงแล้วก็เราไม่เคยพาได้เลยแม้แต่ชิ้นเดียว ตายไปตรงไหนก็เผา กันเป็นขี้เถ้าเชิงตะกอนตรงไหนก็ไม่เคยมีใครพากันไปได้ มีแต่สมบัติอริยทรัพย์ภายในแห่งบุญบารมีความดีเท่านั้นที่พาข้ามภพข้ามชาติ ทำให้ชีวิตเราต้องมาเริ่มต้นในสิ่งที่ดีที่บอกว่าหลังความตายคือการเริ่มต้น ทำไมต้องหลังความตายคือการเริ่มต้นก็คือเริ่มต้นของจิตที่จะนับหนึ่งของการได้สังขารใหม่อีกแล้ว ทั้งที่แตกดับเมื่อไม่นานเราต้องได้สังขารใหม่ ตามอานิสงส์ที่เราสร้างมาแต่อดีตไงเนี่ยคืออดีตอยากรู้อดีตเป็นยังไงผลักดันมาสู่วันนี้ เราได้รูปลักษณ์ลักษณะหน้าตาเช่นนี้ตามเบ้าบิดามารดาที่ให้กำเนิดในภพชาติภูมินี้ ตระกูลเชื้อชาติ บุญที่เราได้ศาสนาพุทธเข้ามาด้วยในสัญญาเก่าที่เราทำมาเราเลยมาพบคำว่าพุทธศาสนาอีกครั้งหนึ่งในคำว่าศาสนาแห่งจิต เนี่ยบุญตรงนี้